สวัสดีครับผมบัตรละเอียครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok กันอีกแล้วนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่ผมแปะไว้ทางด้านขวาของจอภาพเลยนะครับโอเคมีการ test นะครับรอบที่สองนะครับวันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่สามอะไรสามสิบหรือสามสิบเอ็ดไม่รู้นะจำไม่ได้ละ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยอันนี้เขาก็ปรับใหม่นะครับของที่แบบว่ามีขายก็ไม่ได้มีแล้วครับคอตรง costume ที่เรา test ไปรอบที่แล้วนะครับของที่มีแจกให้ตรงนี้ก็มีอันนี้นะครับ New Year Packet นะครับเป็น Money นะครับเปิดรางวัลนะครับห้าแสนถึงหนึ่งล้านแล้วก็ลุ้นเอานะครับแล้วก็มีเลสมาให้แล้วก็อะไรครับ New อะไร Newbie อะ Newbie Box โอเคแล้วก็มีบัตรอันนี้ครับ เอ ไอ นะครับแล้วก็มีเหรียญคอนมาให้ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับไปเราก็ไปหา test นะครับไม่รู้ว่า test รอบนี้เป็นยังไงบ้างอันนี้แล้วผมก็จะเล่นเป็นนักดาบหรืออะไรดีวะที่เล่นง่ายๆหน่อยหรือจะนักธนูเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวเราเปิดก่อนปึ๊บโหห้าแสนกว่าครับดวงไม่มีนะถ้าดวงดีเราจะได้แบบว่าเยอะกว่านี้โอเคเดี๋ยวเราหามอนก่อนเอาผมเป็นเล่นเป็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 นอะไรดีทุกคนปกติผมชอบเล่นแอดนะครับแต่แอดมันจะเก็บยากนะมันไม่ได้เปิดจริงเลยนะของเราก็ยังไม่มีนะผมชอบเล่นแอดสายคินะครับแล้วคือมอน monster ไปไหนหมดครับเดี๋ยวข้อความต่อสู้ผมเอาออกก่อนได้ไม่ต้องแจ้งเตือนครับอ่าเราเจอกระต่ายแล้วโหมาถึงจะตายเลยปะเนี่ยเรียบร้อยอีกแล้วนะทุกคนเออหรือเราต้องซื้อของนะเขาใส่เลยด้วยเนี่ยเอามาจากไหนกันนะหรือเขาซื้อนี่ครับ Battle Pass ครับอ่าก็มี Battle Pass นะไม่รู้ซื้อแล้วได้ของอะไรมั้งเราก็ไม่กล้าเสี่ยงซื้อหรือส่วน point เราน่าจะมาซื้อเลสนั่นแหละจำเป็นที่สุดแต่ความจริงเลสเราก็ไปซื้อนี่นะครับผมว่าไปซื้อในนี่คุ้มกว่าก็มีกล่องมีแล้วมีไข่ขายโอเคเดี๋ยวปรับเสียงเสียงโจมตีลดลงมานิดนึงเพื่อดังกันไปมาไอ้กระต่ายตัวเมื่อกี้ไปไหนตัวนี้หรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าท่านะผมว่าต้องอัพเด็กละเดี๋ยวจะเล่นนักดาบดีครับตัวนี้เราสู้ไหวหรือเปล่าอือหือได้อยู่ ได้เรื่องอยู่นะ <laughs> อ้าวโปลิงได้อยู่เลเวลน้อยครับ โอ้โหขนาดเราอัปเด็กแล้วนะ หรือเราเล่นโจร อ๋อผมเล่นนักดาบดีกว่านะนักดาบสาย เอ จี ไอ นะครับ แมงวันเลเวลห้าได้อยู่มั้งเฮ้ยโปลิงก่อนดีกว่า ช่วงนี้ไม่อยากเสี่ยงแบบว่าไอตัวที่มันเก่งๆนะ เราเน้นตัวธรรมดาไปก่อน เสี่ยงแค่นี้แหละ เอาลั่นๆไปเลยครับ นี่ไงตัวที่นี่ที่เราตีไว้ แหม นี่ครับของดีครับ ไอ้ที่เราทำคลิปไปตอนนั้นนี่คืออะไรนะ ของ drop แบบโคตรดีเลยนะ คือการ์ดเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงอะตอนนั้นอะ เดี๋ยวนักดาบเราเอาเด็กสักสามสิบครับ โห อือ ตอนนี้ก็เก็บจ็อบไปก่อนนะครับ ให้ได้จ็อบสิบไปเปลี่ยนอาชีพ เฮ้ยฮัชชะ มีโจรมีโจรปล่อยระบบออโต้นะครับ มอนก็ทำน้อยไปหน่อยปะเนี่ยเดินไม่ค่อยเจอนะครับ อืม นี่ เราแจม เอ ไอ ครับ เออโหแล้วเขาตีแรงกว่านะครับ จะแจมสักหน่อย ทางที่ดีนะครับผมว่า เลสจะหมดก่อนจ็อบเต็มหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูดิ ผมว่าเราต้องอัพ เอ จี ไอ ไปแล้ว ต้องเอาหลบก่อนนะทุกคน อย่างน้อยหลบได้เราก็ ไม่เสียเลสเยอะนะครับ นี่เราปั๊มแบบทีๆเลย ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นอยู่นะครับ ชื่อเต็มๆอะไรเซิร์ฟทับอะไรเนี่ย หรือเราจะกด โอ้ยไม่ใช่ เอาแล้วโค้ดยังไงล่ะ อ้าว เราจะซื้อ Battle Pass นะ หรือเราต้องซื้อ วี พี ก่อนเลยอย่างแรกครับ อย่างน้อยเราต้อง มี อี พี เพิ่มขึ้นมานะครับ เราลบดู นี่ครับ ชื่อเซิร์ฟครับ เซิร์ฟอะไรนะ เซิร์ฟชับ Rebirth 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 อะไรสักอย่าง อ่าครับมีโบนัส วี พี นะครับ นี่ครับ เราจะลองซื้อ World Pass มาเล่น สองพันแต้มนะ เก็บเลเวลให้ผ่านกันดีกว่า ที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราเอา เอ จี ไอ ยี่สิบ แล้วก็จะมาเอาเด็กยี่สิบ แล้วก็ ค่อยว่ากันทีหลังนะครับ หรือไม่ก็ยิงเด็กยาวสามสิบครับ เราจะได้ตีแบบพวก monster โดนนะครับ โอ้โห มอนก็ตบแม่นเหลือเกิน ต้องอัพปั๊มเลตลอด จิ้มไปครับ โอ้โห ไอ้เฟเบิร์ดนี่ตบแม่นสุดแล้วนะ ยี่สิบโอ้ย เขามีสุ่มสัตว์เลี้ยงอะเดี๋ยวเราซื้อไว้อันหนึ่งอะ เอาแบบแรนดอมนะครับหรือจะคิดมาเพจสกอร์ เดี๋ยวค่อยว่ากัน หรือทางที่ดีเราจะซื้อแบบ หมด อี พี นะทุกคน อันไหนนะ นี่ใช่ไหม ซื้อเป็นกล่อง อันเนี้ย อันนี้ยี่สิบนะเปอร์เซ็นต์ นี่ร้อยหนึ่ง แล้วแบบเป็นกล่องมันได้กี่อัน อ๋อสิบเล่ม เราก็ต้องซื้อเป็นกล่องเลยครับ โอเคเราก็ใกล้แล้วครับอีกสองจ็อบเท่านั้น ถ้าไม่ตายก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนอาชีพแล้วเราก็ไปซื้อของที่มอลล็อกนะครับตามเดิมครับ ที่มีขาย มีขายที่เดียวนะครับ พวกร้านอาวุธร้านอะไรอยู่ที่มอลล็อกหมดเลย แล้วก็ตีบวกด้วยอะไรด้วยครับ ไป ได้ที่เมืองมอลล็อกครับ รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ยังเปิดแผนที่ไม่หมดทุกทุกแผนที่นะครับ เดี๋ยวเปิดจริงก่อนน่าจะเปิดตามแบบว่าเลเวล เลเวลของคนส่วนมากนะครับ โอเค เด็กหน่อย ไปจ็อบสุดท้ายกันนะทุกคน เราก็ไม่ค่อยเจอมอนเลยนะ ไปไหนหมด มอนน้อยเหลือเกิน หรือว่าคนอื่นเขาฟาร์มหมดแล้ว อ่าเจอแล้วแมงวัน จ็อบก็ยังไม่ได้ใกล้เคียงครับ ถ้าก็เหลือเปิด Battle Pass มันก็เป็น login เป็นรายวันเนาะหรือมันเก็บสะสมเป็นแต้มก็ไม่รู้นะ หรือเราจะสมัครตัวอื่นแบบว่า มาลองเสี่ยงเปิดดูไหม อ้าว พี่อะไรเนี่ยณดลเทพซ่าล่วงไปแล้วนะครับ ไม่รู้เขาโจมตีอะไรไปนะครับถึงได้ตายไป อีกไม่กี่อึดใจ เราก็ได้เปลี่ยนอาชีพไปแล้ว พี่ผมบอกผมจะเปลี่ยนอะไรนะอ๋อนักดาบนะ หรือจะเล่นโจรครับ โจรสายมีดก็ยังทันนะครับ หรือนักธนูก็ยังเล่นได้ครับ ถ้านักธนูก็จะเก็บของไว้หน่อยครับ เราเป็นนักธนูไหม แล้วก็เลเวลไวเลยนะธนู โอเค ไปเรากลับกันทุกคนเปลี่ยนอาชีพครับ ยังไงนักธนูก็ยังทันนะเนี่ย เฮ้ยมีดักดาบดาบดีกว่านะ ดาบใส่ เอ จี ครับ อุ้ยเออใช่ปะเนี่ยเออ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน หมอหลอก นี่นะครับก็มีของขายพวกอะไรขายอย่างอื่นอ้าวทำไมเขาใส่ไอ้นี่กันหมดเลยเราไม่เห็นมีใส่ เขาซื้อจากไหนกันทุกคน เห็นมีปากโป่งมีกรงอีกานะครับ ไอเราก็ไม่รู้เรื่องกับเขาเลยครับ โอ้โหเลเวลเท่าไหร่สิบแปด คาตาน่าใส่เลเวลเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวเราซื้อคาตาน่ากับไอ้นี้มาครับ บัสตาร์ดครับ โอเคพวกชุดพวกอะไรไม่ซื้อนะครับซื้อวิง เราจะฟักไข่ได้ไหมฟักนะ อ่าก็ซื้อวิงมา โหวิ่งอย่างแพงอ่ะ เราจะจนก่อนปะเนี่ย ซื้อไอ้เลสจะขายถูกอยู่โอเค อย่างนี้ได้อยู่นะได้อยู่ ไปเราซื้อไข่มาฟักนะ เทรดแรนดอมอ่ะนี่แล้วกัน ไอ้ถ้าเขาใส่ของอะไรกันอ่ะเขามาจากไหนบ้างหรือเปล่า ซื้อไหม อืม ซื้อไปเลยเปิด เดี๋ยวก็รู้ เอาไม่เปิดไม่ได้นะ บรรลัยแล้วไม่น่าซื้อมันเลยครับนี่ รายการสัตว์เลี้ยงก็ไม่มี เอ้า แล้วคืออะไรอ่ะ อะไร ชิบหายละซื้อฟรีเนี่ย เอาสัตว์เลี้ยงไม่มีละอีเวนเอ้ย คืออะไรวะ ไปสุ่มที่ เอ็น พี ซี ห้องเพจช็อป แล้วเพจช็อปไปไหนอะ ตัวไหนอะ เอาแล้วเราจะรู้กับเขาไหมเนี่ย โอ้โห อันนี้คือมั่วแล้วนะ เออเจริญพรญาติโยม โธ่เราซื้อแบบศูนย์เปล่านะ นี่คือสมุดอะไรอ่ะ อ๋อมันต้องมีไข่ระดับอะไรเนี่ย เราต้องซื้ออันนี้ด้วยปะ งงอะเริ่มงงละ คืออะไรอ่ะ โธ่นี่ไง อ๋อมันใช้สี่ใบนะ โอเคเราก็เริ่มมั่วก่อนแล้วคราวนี้ อ่า ไม่รู้หมูหรือจ่าแล้วคราวนี้ โอ้โห อะไรใส่ อีเวนเลยซ้ำกันไม่ได้ มวยหมดแล้วคราวนี้เอา ได้มงได้หมวกอะไรก็ไม่รู้เอา โอ้โห คือมั่วถั่วมั่วแหลกมั่วอะไรก็ไม่รู้นะเนี่ยแล้วผมไม่มีไข่อ่ะเอาไงอ่ะ โอ้ เทิร์นพงเทิร์นพาร์ทอะไรก็ไม่ได้อ๋อนี่ไงหมวกอีกา เออชีวิต ชีวิตช่างน่าเศร้ายิ่งนัก แล้วสรุปคือผม มั่วไป มั่วเท่านั้นที่ครองโลก อ่าแล้วเราซื้อนี่อีกอันหนึ่งดีกว่า อะไรนะ หมวกอะ เพื่อจะได้แบบอันใหม่ปะหรือมันอันเดียวกันหมดมันสุ่มปะ ลองดูนะ อ่าเพิ่มสุ่มนะ บึ๊บ ผมเป็นสุ่มนะ เออ นี่คืออะไร คืออะไรอัพอะไร อ๋อ มันสุ่มไปเรื่อยๆนะทุกคน เอาดิ เอาดิ เปิดไข่สักสิบไข่นะ อ่า สิบไปเลย มันก็รู้ โอ้โห โอ้ คืออะไรไม่รู้เนี่ย แล้วถ้าเกิดบอกว่าได้เหมือนกันหมดนี่จบเลยนะ อ้าว อันนี้ เอช ไอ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  เอช เบส โอ้โห แล้วเบสหนึ่ง เอช แล้วหมวก ถ้าได้เหมือนกันนี่ เฮฮาปาร์ตี้เลยนะ อ่า ปึ๋งปึ๋ง ปึ๋งปึ๋ง เปิด อ้าว มาแล้ว เรียบ เออ มีเปลี่ยนอันหนึ่งครับ โอเค อย่างนี้ได้อยู่ ที่เหลือ ที่เหลือขาย เออ โชคเราไม่ค่อยดีกับเขานะครับ แต่ไข่ฟักยังไงเนี่ย เขาฟักบาฟงบาโฟเลย เออ ไป ไม่เป็นแล้วก็ไป เหลือมีห้องฟักไข่นะ นี่คืออะไร อ่า เรามาชมตรงนี้ก่อน อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือบาร์นะครับ อันไหน Shadow Enchant Enchant อัพ Enchant นะ ข้างล่างตีบวกขวานะ ดูขวาก่อน โอ้ย เดินเลย เซิร์ฟ lag หรือว่าผมไม่เดินวะ ทางเข้าเลยนะ เออ นี่ไง โอ้โธ่ แล้วยังไง สุ่มระดับไข่ จัดไป หยอดเหรียญ โปโปลิง เรียบร้อย ได้โปลิงอ่ะ หยอดเหรียญ โอ้โธ่ ไม่เอา ไม่เอาไข่นี้ ไม่เอา ไม่ไม่ สุ่มเลย สองอันไป นี่เราสุ่มได้ปะ อ๋อไม่ได้ ดูรางวัลอ่ะ ก็ทั่วไปนะอ๋อนี่อ๋อเรามีสิทธิ์ได้นี้ใช่ไหม บึ๊บ ดูก่อน อ๋อเรามีห้าเลยเหรอ เราสุ่มไปดิ บึ๊บบึ๊บบึ๊บ บึ๊บ โอโพลิงมาแล้วหนึ่ง <laughs> บึ๊บบึ๊บ พิกกี้โอ้โห เอาเอานี่เอาอันนี้เอาเลดอะ ฮึบ โหดรอป ปึ๊บดรอปอีกแล้ว เหลืออีกฟองละ ฟองท้ายนะ ไคเลไคเลดปึ๊บ พิกกี้อีกแล้วอะไรวะ เออจัดไปจัดไปอีกห้าใบ สิบไปเลย มันไล่โมโห ได้อะไร โปโปลิง ชอนชอนนะครับ ดรอปเอ้ยมันมีบัตรรวมได้ใช่ไหม ที่เราซื้อมาตอนแรกนี่ไง ปึ๊บ มันคืออะไร <laughs> ไอ้ลัคกี้นี่สามารถหาได้จากการย่อยอ๋อ เอาแล้วโอ้โหเพื่อ ไป ไอ้กระต่ายนะครับ ชอนชอนอีกแล้ว เหลือห้าใบสุดท้าย โปโปลิงครับ เอาแบบเจ๋งๆมาให้เราสักอันหนึ่งก็ได้โปลิงครับ เอาอันนี้ก็ได้เนี่ยอะไรนะ อ๋อ โอ้โหต้องไอ้นี่เท่านั้นเลยนี่ว่า โอ้โห เราไม่ได้ไอ้นี่ครับ เราไม่ได้เลทอ่ะ โอ้โหชอนชอนนะครับ หมดแล้วทุกคนเราไม่ได้ไข่ดีเลย เออ เสียดายจัง ซูมิกซูมิก ไปสิบ จนกว่าเราจะได้เลทนะครับ แต่ตอนนี้เหลือหมดแล้วครับ คอนเราหมดแล้วพิกกี้ หมดแล้วพิกกี้อีกแล้วอ่ะ ชอนชอน โอเปอริง โอเปอริงอีกแล้ว แย่จัง พิกกี้ โหกระต่าย เอ้ยมันไม่มีโอกาสได้ไอ้นี่เลยเหรอ เนี่ย ผมอยากได้อันนี้อ่ะ จะได้ไปสุ่มมันต่อไง โอ้โหโปรโบลิ่ง ชอนชอน หมดแล้วมั้งไข่ผม โอ้หมดแล้วไม่ได้เลยเลย ไม่เป็นไร เราไปดีกว่า <laughs> โอ้โหยังเซ็งอ่ะไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปขายไข่ทิ้งกัน ไปเราใช้ไข่ธรรมดาก็ได้ ไข่อะไรมันบวกยังไงบ้างนะผมลืมเลย เอช อาร์ ครับ ลักบวก เอช ไอ บวก อิน บวก วิส บวก เด็ก เอาไงดีครับ เอช ไอ หรือ เอช อาร์ ดี พิกกี้เดียวนะ เอช อาร์ ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าที่เหลือถ่ายทิ้งครับ เป่งเปรต แล้วนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย ไม่รู้ใช้ทำอะไร ดีได้ตังค์ เออ ไป เก็บเลเวลกันต่อ ก็ ผมว่าคลิปนี้ผมตัดไว้แค่นี้ก็ดีกว่าเออแค่เปลี่ยนอาชีพกับสุ่มไข่นี่แหละ โอ้โห ไม่ได้เรื่อง โอเคนะครับวันนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเปิดจริงวันที่สองนะครับมกรานะครับปีหน้านะครับสองห้าหกเจ็ดครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ ส่วน ตอนนี้ ขอไปก่อนละครับเซ็งเปรตเซ็งเปรตไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า